เปิดเรตติ้งละครสุดสัปดาห์ประจำวันที่ 21-23 พฤษภาคมละครเรื่องไหนได้เรตติ้งเท่าไหร่กันบ้างมาติดตามกัน ช่อง 3 ละครรีรัน เช้าเวียงร้อยดาววันศุกร์เรตติ้งช่วงแรก 0.8 ช่วงที่ 2 1.4 บ่ายนางทาสวันศุกร์ได้ 0.8 เย็นปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า วันศุกร์เรตติ้ง 1.8 วันเสาร์ 1.6 ละครเย็น ปาฏิหาริย์รักแม่โพสพเรตติ้ง 3.9 ละครหลังข่าว มนต์รักหนองผักกะแยง วันศุกร์ 3.7 วันเสาร์ 3.8 วันอาทิตย์ 4.0 ช่อง 7 HD ละครรีรัน เช้าซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะวันศุกร์ได้เรตติ้ง 1.4 บ่ายมธุรสโลกันวันศุกร์ตอนก่อนจบ เรตติ้งพุ่งไป 3.5 ละครเย็น ฟ้าหินดินทรายวันศุกร์ได้ไป 4.0 ละครหลังข่าว เผาขน วันศุกร์ 5.3 วันเสาร์ 4.9 วันอาทิตย์ 4.7 ช่องวัน 31 ละครรีรัน เช้าบัลลังก์เมฆวันศุกร์ช่วงแรก 0.5 ช่วงที่ 2 0.7 บ่ายเพลงรักเจ้าพระยาวันศุกร์ได้เรตติ้ง 0.3 0.3 และ 0.5 ละครหลังข่าว รักล้ำเส้นรีรัน 0.8 ช่อง GMM 25 วันศุกร์ปลาบนฟ้า 0.2 วันเสาร์จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียวรีรันตอนจบ เรตติ้ง 0.2 และช่องอมรินทร์ทีวี ตะวันตกดิน วันเสาร์ 1.2 วันอาทิตย์ 1.4 ขอบคุณข้อมูลเรตติ้งจากทวิตเตอร์หนูมายาดราม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ